ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาบ้านปู่บ้านย่าครับพาเด็กหน่อยมาตกปลาคือเก่าครับเอาน้องผู้ดึงขึ้นมาสิปลาอะไรนะลูก
ปลานิล
ใส่ขวดเป็นทุ่นลอยน้ำเลยครับผมดึงมาแล้ว โอ้โอ้ยยอ ลากขึ้นมาสิตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลากขึ้นมาลูกลากขึ้นมา ลากมาลากมา
หนักนะ
ลากมาลากมา ลากมาได้ไหม มาแล้วมาแล้วนี่ไง อ้าวเอาละเอาละเดี๋ยวไปปลดปลาให้ลูกก่อนนะครับแป๊บนึง ตั้งกล้องก่อน
ได้อีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทางนู้นก็ถูกแล้ว
ได้แล้วค่ะ
มาปลดปลาให้ลูกสาวก่อนครับ โอ้พี่นิวก็ได้อีกแล้วนั่นปลาอะไรพี่นิว บ่
ปลาปลานิล
โอ้เกาะ
มันไม่ได้กิน
อืม
ตอนแรกมันกิน
อุ้ย มันเข้าไปทั้งสองเบ็ดเลยพี่นิว มันเข้าไปทั้งสองเบ็ดเลย โอ้ปลดออกยังไงทีนี้
น่ากลัว
อ่าเรียบร้อยแล้ว ปลานิลครับปลานิล กำลังย่างแบบพอดีพอดีเลยนะครับ โอเคเลยส่วนฝั่งด้านนี้นี่เราไปดูเบื้องหลังกันครับ นู่นด้านนู้นโอ้คนนั้นเล่นโทรศัพท์เฉยเลย แม่นั่งพักผ่อนสบายๆครับส่วนเด็กๆนี่ครับกำลังมีความสุข
นู่นโตโน่
โตโน่ได้มายัง
ยัง
นะ น้องผู้เอาเบ็ดมาเดี๋ยวพ่อใส่ไส้เดือนให้
โอเค
โอ้เกือบเต็มแล้ว เหยื่อที่เราใช้นี่เป็น
ไส้เดือน
ไส้เดือนนะครับภาษาเราขี่จะโลย เอาคือสิมาเกาะเอารองเท้าแม่ไปนำละนี่
เกาะรองเท้า เกาะรองเท้าแม่ไม่ใช่เกาะรองเท้าพ่อ
อื มบ่ เหยื่อครับเหยื่อใส่เหยื่อ เป็นเหยื่อไส้เดือน แป๊บเดียวครับโยนลงแป๊บเดียวได้ก็ถืออีกแล้ว ทุ่นลอยน้ำของเราครับนี่ ขวดน้ำเลยครับ เอาแบบนี้เลย ใช่ล่ะกี่จะลอยเฮาอยู่ใช่ล่ะ อืม อ่าเกาะลงไป
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้เรามากินปลาเลี้ยงครับ
ปลาแล้วก็หมูกระทะ
ปกติ ปกติเราจะ ปักเบ็ดอยู่ที่ ทุ่งนาวันนี้มาที่บ่อครับ
บ่อ
อ่าโอเคอ้าว หันกล้องมาน้องผู้ หันกล้องมาได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะโยนลงไป
นี่หันแล้ว
เห็นเห็นพ่อไหม
เห็นเห็นเห็นโอเค เห็นค่ะ
เอาเด้อ
เยอะเลย ระวังเด็กข้างหลังนะพ่อ
ออกที่ล่ะ มานั่งมองกันทำไมมันทำแหละ รู้ว่าเขาจะโยนมานั่งยิ้มเพลิดทะละอยู่ ทำเหลี่ยม
โอ้ ไกลมาก
<laughs> โดนออกมาแล้วอ่าเห็นไหมโตโน่ โดนออกมาแล้วในของโตโน่อยู่ไหนลูก
ต้นไม้บัง
ถูกยัง ยังไม่ถูก
ต้นไม้บัง
เอาน้องภูมาถือ อ้าว คอยดูคอยดู โยนลงไปแล้วครับ บึ้มเลยต่อไปก็เหลือแค่รอครับรอรอรอ อืม นี่ครับพาเด็กๆมาเล่นกันครับ ก็จะเป็นความสุขอีกหนึ่งวันครับที่ ให้เขาห่างจากหน้าจอเอาแล้ว เอายังเอายัง
ยัง
เอาวัดวัดดูหน่อยมาเลยเอายังยังยัง
ยัง ต่อ
ตอดมันล่อมันล่อเฉยๆบ่ เอาละเอาละวู้ ขึ้นปุ๊บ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 เลย
เริ่มแล้ว
ไหนอะ
หัวหายขามันเลย
ติดยัง
ยัง
ทำไมมันนานจัง ปกติมันป๊วบป้าบป๊วบป้าบแล้วนะน้องผู้
เฮ้ยมันอาจจะรู้หรือเปล่า
เดี๋ยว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 เหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว หาแล้วได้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  ขวดน้ำมีการสั่นไหวแล้วผิวไหวเหมือนสายน้ำ มีจิโน่ขว้างไปตั้งไกลไปตกตรงนั้นอ้อยอยู่
โอ้โห
ผิวไหวผิวไหวแล้วผิวไหวแล้วผิวไหวแล้วเหมือนสายน้ำเดี๋ยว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 
มันต่อ
เอาแล้วผิวไหวเหมือนสายน้ำ
จะเรียกว่าต่อ
เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อยติดแน่ๆขนาดนี้โอ้โห เอาแล้วน้องพูดไว้เรา อู้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
โอ้ เอาขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาเอา
อุ้ยตัวใหญ่นั่นน่ะลูก
ใหญ่ไหม
เล็ก
ใหญ่หรือเล็กเล็กหรือใหญ่ ใหญ่ไหมไหนไหนไหน โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่ โอ้โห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 
โอ้ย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 
ได้แล้ว
ดีใจไม่ต้องแก้
นี่ครับ เด็กๆสนุกสนานกันครับ
พ่อมันยังเหลือไส้เดือนอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวค่อยโยนแล้วพ่อเอาปลาไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง
โยนไหม
เอาละครับโยนลงไปใหม่แล้วครับ อ่าสังเกตดูขวดน้ำครับนู่นนู่นนู่นขวดน้ำ
ยาวไกลมาก
ถ้าขวดน้ำดิ้นเมื่อไหร่นั่นแหละครับ เมื่อนั้นแหละครับตอนนี้ยังครับยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร สังเกตดูครับนั่นนั่นขวดน้ำอยู่ตรงนั้น
เริ่ม เริ่ม เริ่มแล้ว
ของพี่นิวล่ะเป็นไง ของพี่นิวเป็นไง
เริ่มขยับแล้ว เงียบเลยค่ะทุกคน
เริ่มขยับแล้วน้องผู้ ขยับยัง
ขยับแต่มันยังไม่ลงไป
อืม นี่ครับสระน้ำ อยู่ที่บ้านหนองบัวงามครับตำบลโนนอำเภอโนนนาราย สุรินทร์ครับวันนี้ พาเด็กๆมาบ้านย่า แล้วก็ดึงให้เขาออกจากหน้าจอครับพามาตกปลา
สนุก
ได้เป็นเกือบเป็นคู่ถังแล้วนะครับปลาเลี้ยงครับก็คือหมายถึง
โอ้ พ่อ
ไหน
ปลากระโดดออก
อ่ามันให้มันกระโดดออกกำลังกายไปก่อน
<laughs>
อืม ให้มันยืดเส้นยืดสายก่อน ไหนของพี่นิวหายไปไหนแล้ว
อ่ะหายเหรอ
ไหนเห็นไหม อ้าวยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ของน้องผู้ก็ยังอยู่ ไปใส่เหยื่อไหมไปใส่เหยื่อไหมระวังระวังมันโดนกันด้วย เหมือนมันเริ่มรู้จริงๆ ยังไม่โดนเดี๋ยวเราไปสรุปปลากันสักหน่อยครับ เราไปดูปลากันหน่อยที่เด็กๆตกได้ นะครับ ด้านนู้น เหยื่อที่ใช้นี่เป็น ขี่จะโลยหรือว่าไส้เดือนนี่ครับปลา เนี่ยปลา เต็มถังแล้วนี่ไงอ๋อโอเคเลย เดี๋ยวไปย่างปลากันครับเย็นนี้สวัสดียามมื้อแลงสุภูสุคนครับสวัสดีครับ